ສະບາຍດີ สวัสดีครับผม Hello everyone, welcome to the channel again. I'm here at uh, ບ້ານບຸ່ງພ້າວ village ເອີເມືອງທຸລະຄົມເອີ district ເອີ Vientiane province. Uh, just about beside the uh, Nam Ngum River, and you will go straight there, you will go to uh, ຕານປ່ຽວເອີບ້ານຕານປ່ຽວ uh, village. Uh, I just gonna go around, we go around in the this uh, neighborhood because I got some F C from Japan. She want me to came come to uh, this uh, city because she from here เนาะพี่น้องเนาะนี่ข้าพเจ้าก็อยู่บ้านบุ่งพ้าวเลยเด้อเมืองทุละคมเนาะแขวงเวียงจันทน์เนาะอ่าก็อันนี้อยู่แคมป์ทาเนาะเขาเนาะกับสิพายามอ่าพาพวกท่านเนาะเลาะเบิ่งแถวแคมป์ไทยเนาะแล้วก็สิกลับเข้ามาในเมืองเนาะก็มีแอบอ่า F C ผู้หนึงที่อยู่ญี่ปุ่นคนลาวหั่นล่ะอยากเห็นเกี่ยวกับบ้านบุ่งพ้าวดอกก็เลยสิมาทำให้อ่า F C ผู้นั้นได้เบิ่งกันเนาะอ่าติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อเออ เอ่อปัจปัจจุปัจจุบันนี้เนาะเฮาก็มาอยู่อ่าสามแยกเนาะสิเข้าไปในเขตอะน่ะในบ้านบุ่งพ้าวหันค่อยเนาะเออคันไปซิไปซื่อนี้ก็สิเป็นอ่าตาลเปียวเอ่อลิงซันเนาะลิงซันเออสิไปทางลิงซันเด้อค่อยเด้ออันนั้นก็แม่นอันน่ะเนาะเป็นอ่าสามแยกเข้าบ้านบุ่งพ้าวบ้านใหญ่เพิ่นเนาะแล้วแถวนี้สิเป็นเอ่อ ทางแคมป์น้ำงึมเนาะค่อยเนาะแคมป์น้ำงึมเงินซานก็แบบนี้ล่ะเด้ออ่าอยู่บุ่งพ้าวนะแบบนี้อยู่อันนี้อยู่แคมป์สามแยกเนาะเอ่อประมาณนี้แล้วเขาสิเข้าไปยังไงกันว่าบ้านบุ่งพ้าวได้อ่าขยายออกแบบไหนเนาะค่อยเนาะก็เข้าไปบุ่งพ้าวก็อ่าบ้านบุ่งพ้าวเขาเอ่อเดี๋ยวนี้เขาเข้ามาทั้งอ่าเอ่อบ้านบุ่งพ้าวแล้วทุกคนเด้อแถวบ้านบุ่งพ้าวแล้วดิเนาะก็สิมีวัดเออมีวัดเนาะอันนี้วัดบ้านบุ่งพ้าวเด้อค่อยเด้ออ่าก็มีหลานไผ่ญี่ปุ่นเนาะอยากเห็น เพราะว่าเราจากเราเป็นไทบ้านนี่เออก็เลยเข้ามาถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่งเออที่ละคุมบ้านบุ่งพ้าวนะ
ไปเลยพุ่นละตรงเส้นน้ำกอกพุ่นละ
อืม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  อันนี้ก็
เออได้เห็นพาวบทบทสวดเขา
เอ่ออันนี้ก็มี <laughs> ผู้เพิ่นใจดีเด้อเพิ่นพามานี่อย่าซื้อไอ้ใจเนาะคนไทยบ้านเกินเพิ่นพาข้าพเจ้ามาถ่ายรูป
เดี๋ยวจะจะ
เออโอเค อันนี้ก็แม่นอันน่ะแคมน้ำเนาะแคมน้ำอยู่บ้านบุงพร้าวนี่ล่ะก็น้ำงืมเนาะก็มาแต่ทลาดพุ่นล่ะเนาะก็มาแต่ทลาดแล้วก็สิไหลลงไปใส่อ่าอ่าลิงซันเนาะไปใส่น้ำลิงซันแล้วก็ไปใส่อ่าตาลเปียว แล้วก็สิไปทางอนเลยเนาะสายน้ำตัวนี้เนาะก็แม่นมาจากทลาดพุ่นล่ะนี่เนาะน้ำก็ขึ้นก็แคมนี้แคมนี่ก็เพิ่นปลูกต้นหมักสลีเออต้นหมักสลีโอ้งามสวยงามเนาะสวยงามดี หลังจากนี้ข้าพเจ้าก็จะได้คลิปอยู่บ้านเกิดเนาะเกี่ยวกับอ่าอ่าบ้านเกิดได้เพราะว่าข้าพเจ้าก็มาเที่ยวใช่แล้วนี่ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะอ่าน้ำนี่น้ำนี่ก็หลายหลายละน้ำนี่เนาะคือว่าข้าพเจ้ามาเที่ยวแล้วนี่น้ำบ่อยากหลายปานนี้ก็สิแม่นเพิ่นปล่อยเขื่อนบ่จักนี่เนาะเออประมาณนี้นะพี่น้องเนาะข้าพเจ้าก็ได้อ่าไอ้ใจเนาะเราเป็นผู้ขับรถมาที่เวียงจันทน์เราเป็นคนไทยบ้านเกินแล้วก็ได้พาข้าพเจ้ามาบุงพร้าวนี้เพราะว่าบุงพร้าวนี่มันบ่มีสายรถสิออกไปเนาะจากบุงพร้าวมาหาอ่าไปหาบ้านเกินประมาณอ่าสองกิโลเมตรเนาะเนาะประมาณนี้เนาะอ่าไปกันต่ออ่า
จอดแล้วนะ
เพราะว่าอันนี้ก็
อืม
นี่บุงพร้าวมันก็
อืม
เนาะข้าพเจ้ามาเล่นสมัยตะกี้ก็บ่แบบบ่แม่นแบบนี้
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮือนซานบ้านซองก็ไหลขึ้นมาหลายขึ้นมาแล้วเนาะอันนี้ก็อยู่แคมป์น้ำเด้อเด้ออันนี้ก็เพิ่นหาก็ปลูกใหม่เนาะอ่าประมาณนี้เออเดี๋ยวเฮือนซานบ้านซองก็งามเด้อก็ได้เด้อเออแถวนี้นะงาม
มาให้หมดอ่ะมันสไตล์ที่เวียง
เนาะ โอเคท่านก็แคมป์น้ำเนาะเฮือนซานบ้านซองมันก็ปลูกขึ้นเรื่อยๆนี่เนาะประมาณนี้เอ่อก็แคมป์น้ำงืมนี่แหละอ่างามนี่ก็แม่นสถานที่ที่ว่าอ่าพักผ่อนเนาะหรือว่านั่งชมวิวเนาะเพิ่นก็สร้างมาในบ้านนี่ล่ะเนาะในบ้านนี่ล่ะเออเพิ่นสร้างขึ้นมาสิเอ่อแต่น้ำนี่ก็อีกจุดหนึ่งเด้อค่อยเด้อจุดหนึ่งของสายน้ำเนาะผู้เหลียวลงไปก็สิไปใส่คือเว้าล่ะสิไปใส่อ่าลิงซันเนาะเออแล้วก็สิไปอ่าตกใส่อ่าทางอนพุ่นล่ะแล้วก็สิไปอ่าฮอดทางอนเนาะน้ำนี่ก็มาแต่ทลาดพุ่นล่ะเด้อแต่ว่าสวนบักสลีนี่โอ้ยหลายๆเนาะสวนบักสลีนี่หลายๆประมาณนี้เนาะ ອັນນີ້ກໍເອີວັດนึงอีกเลยเนาะอันนี้วัดບ້ານບຸ່ງພ້າວໃຕ້ເด้อเด้อเฮากายมาเมื่อกี้เป็นบ้านบ้านบุ่งพ้าวเหนือเนาะอันนี้ก็เป็นวัดที่เก่าแก่ก็ประมาณนี้เนาะ This uh the temple at uh Boung Phao uh village, yeah, Thoulakhom uh district, uh Vientiane uh, province. ประมาณนี้ครับเนาะวัดบ้านบุ่งพ้าวใต้ล่ะครับเนาะก็เฮาขี่รถไทยประมาณนี้เนาะวันนี้เฮาจะเข้าไปทางเอ่อเขตในกันเนาะอันนี้มันเขตอยู่แคมน้ำงึมเนาะวัดนี้แคมน้ำงึมเด้อบุงบ้านบุ่งพ้าวใต้เนาะประมาณนี้เอ่ออันนี้มันคุ้มในบ้านเด้อบัดนี้คันเด้อในบ้านบุ่งพ้าวเนาะอ่าก็เบิ่งเอาแต่ว่าผู้ใดเคยอยู่อ่าบุ่งพ้าวเนาะเมืองอ่าทุละคมเอ่อแขวงเวียงจันทน์นี่ล่ะก็เบิ่งเอาเนาะบ้านเมืองแถวบ้านบุ่งพ้าวนี่ก็เจริญขึ้นหลายเนาะผู้ใดเคยอยู่เด้อไปอยู่ต่างประเทศน่ะก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอา เอฟ ซี หลายคนเนาะที่ว่าเป็นไทยบุ่งพ้าวอยากข้าพเจ้ามาเออ
ตัวนี้ทางที่ไปเรียงกัน
เออตัวนี้ไปลิงซันนะพี่น้องเด้อนี่สามแยกตัวนี้ บ้านลิงซันน่ะเด้มาอย่าบ้านลิงซันเนาะสัญลักษณ์อยู่หั่นเนาะใครเนาะประมาณนี้เอ่อเดินไกลไปไหนเนาะจากนี่หาบ้านลิงซันเนาะ
จากนี้ไปประมาณม่องหลักปลาย
เออบ่บ่บ่ไกลเด้อพี่น้อง จากบุงพร้าวไปหาลิงซันลักปลายเนาะค่อยเด้อ
ทางลงห้าบาทคันบอก
เออโอเค มันมีท่าบักอยู่ลิงซันหั่นเนาะแล้วก็ข้ามน้ำไป ประมาณนี้อย่าอันนี้มันเส้นอยู่นอกนะพี่น้องเด้อเส้นอยู่นอกเนาะบ่แม่นเส้นแคมทาบ่แม่นเส้นแคมน้ำเนาะเอออันนี้มันเส้นเส้นที่ว่าอยู่นอกมันมีสองเส้นก็ไปไปซื้อเลยทางเห็นแล้วเนาะสิไปลิงซันบัดนี้สั่งเฮาสิกลับเข้าบ้านเกินคืนเนาะค่อยเนาะแล้วก็ข้ามขัวพะนายไปก็สิเป็นนั่นน่ะไปปากกะยุงเนาะประมาณนี้เนาะปากกะสิวาดวาดภาพเอาเด้อเด้อประมาณวาดภาพออกแบบนั้นเนาะอันนี้เขตนอกเอ่อนี่ก็แถวโรงเรียนเนาะโรงเรียนมัธยมเด้อเด้อผู้ใดเคยเข้าอยู่นี่นะโรงเรียนมัธยม
ยังยังมันขึ้นมามาส่งคนถุงข้าวให้
เออ เออโรงเรียนมัธยมของบ้านบุ่งพ้าวเนาะไผเคยเข้าอยู่นี่เนาะเออประมาณนี้
จานสุบันนะ
อันนี้คุ้มสายนอกพี่น้องเลยก็ประมาณนี้อ่าก็อย่าลืมกดไลค์ให้ความเห็นกดติดตามกดกระดิ่งนำเลยเนาะ Don't forget to like, comment and subscribe with bell, please. Yeah. I will see you next clip.
โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะ บายบาย ที่ละบ้านบุ่งพ้าวเอ่อมันมีบุ่งพ้าวเหนือบุ่งพ้าวใต้
ไปอันนี้